สวัสดีค่ะ เรามาจากร้านค้า COSSS PACKAGING นะคะ ร้านของเราจำหน่ายขวดเซรั่ม หลอดครีม ขวดพลาสติก และเครื่องจักรผลิตเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำขวด dropper ขวดเซรั่ม ขวดอโรมา หรือขวดน้ำมันหอมระเหย รหัส SYB หนึ่งแปด Pure ขุ่น ลักษณะขวดจะเป็นขวดแก้วทรงเหลี่ยมคอมน คอขนาด สิบแปด มิล เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยฝา ขวด มีจุก มีหูรูด มีหลอดแก้วไว้สำหรับดูดสาร โดยจุกจะมีสองสี สีขาวและสีดำ และมีฝาให้เลือก สิบเจ็ด แบบเลยนะคะ สินค้ามีสต็อกมีสินค้าพร้อมส่งหลักแสนชิ้น สินค้ารับประกันชำรุดหรือแตกหักทุกชิ้นเลยนะคะ การจัดส่งของเราสามารถส่งด่วนได้ กรุงเทพและปริมณฑลได้รับสินค้าภายในหนึ่งวัน ต่างจังหวัดไม่เกิน สองถึงสาม วัน หากต้องการสั่งสินค้า ผลิตจำนวนมาก ๆ หรืองานสกรีนสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์สอง สามเจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งสองแปด หรือ ไลน์ Official S I C O S S S ถ้าลูกค้าต้องการชมสินค้าเพิ่มเติม สามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอสแพ็กเกจจิ้ง ดอท คอม นะคะ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ